นี่ก็สตาร์ทรถให้มันสะเทือนไม่ได้วิ่งมั่ง ทีนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับ ย้ายไปทำรังที่อื่น ดูรถชันนะครับ สตาร์ทรถอยู่ได้ยินเสียงไหมครับ ท่อก็ออกมาแล้วครับ จะบินหนีไหมผึ้งอ่ะ เขาไล่ผึ้งต้องทำยังไงอ่ะ ให้ไล่ไปแบบไม่ต้องฆ่าเขาอ่ะ ให้เขาย้ายไปทำรังใหม่อ่ะ สตาร์ทรถอยู่นะครับ ให้มีกลิ่นท่อไอเสียหน่อย ยังไม่ทำรังที่อื่นต่อแล้ว ท้ายรถจะมาทำรังได้ยังไงเนี่ยฮะ เขาจะอยู่ใกล้ๆน้ำตกนะ อันนี้เขาอยู่หลังใกล้ๆน้ำตกนะ ตีตั๋วเขาพักหรือยังวะเนี่ย โอเคนะครับ